ฟ้าใหม่ ชื่อมวย
ยัง
อ๋อชื่ออาร์มโอ้เหมือนกันเลย
ก็
คนหล่อๆทั้งนั้นแหละชื่อจริงหน่อยนามสกุลหน่อยเผื่อเด็กๆจะ
เราชื่อจริงชื่อรัตรีมามะเนาะฝ่ายประชาสัมพันธ์
ครับ ครูและก็มวยปล้ำนะครับ
ครับมวย ครับ
ทั้งสามชมรมที่อยู่ในเป็นกำลังใจให้กับชมรมกีฬาต่างๆในสังกัดนะครับที่มากๆทราบว่าพรุ่งนี้ที่กฟของเรานะก็ ก้าวไปสู่ มวยปูนเสือ ในรอบ8คนต่อก็ร่วมเป็นกำลังใจให้ก็ยอมรับว่าน็อกกันแต่เวลาระฆังจบเมื่อไหร่มีการไหว้กันมีการ ใช้วิชาของเราก็คือการชกมวยแต่ก็ยอมรับว่า กว่าจะถึงจุดนั้น พี่แอร์ช่วยถ่ายด้วย โอเค มันไม่มีตัวบอกน้ำหนัก
อยู่ที่ใครๆก็เฝ้าวันนะ
โอเค เยี่ยม จังหวะว่า
นี่ผู้โรบอเตอร์ผู้จัดแชมป์โลก
และลูกๆนักกีฬา แบดมินตันของจังหวัดนราธิวาส ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะ ให้ทางคณะได้แนะนำตัวกันเพื่อได้ทำความรู้จักกัน
ซ้อมหนักๆก็สะกิดได้ จะให้หนักกว่าเดิม นะคะภารกิจสมาคมกีฬา
ครับครับ เลือกแบด เราชอบตั้งแต่วัยเด็กทำไมถึงชอบ อ๋อนราธิวาสหมดเลย ครับ ก็มา เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็คงมา ตักคนไหลเลยลูก แบดมินตันนราธิวาสสู้สู้
แกธรรมดา
ตาลายอยู่ในนี้ ตาลายไปนะ อ๋อพี่แก้มเล่น นี่เราตีไม่ใช่เอาคะแนนเอาโต้กันว่า สวัสดีครับ กับผมนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่ม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาส วันนี้ได้ พร้อมกับคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจังหวัดนราธิวาสและคณะครับได้มีแนวทางของการที่จะเดินทาง มาเป็นกำลังใจให้กับชมรมกีฬาต่างๆในสังกัดสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาสที่อยู่ในโครงการชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดและโครงการพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศครับ ซึ่งจะได้นำ งบประมาณนะครับมามอบให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนในการที่จะนำไปใช้ สำหรับจัดการแข่งขันและรวมถึงนำไปใช้สำหรับฝึกอบรมฝึก ซ้อมนะครับของนักกีฬาและก็ผู้ฝึกสอนกันต่อไปและรวมถึงมาเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนเพื่อที่จะได้มีแนวทางของการที่จะ นำไปสู่การเป็นตัวแทนของจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติและกีฬาแห่งชาติกันต่อไปและนอกจากนั้นจะได้มารับฟัง ความต้องการของชมรมกีฬาประเภทต่างๆว่าทางชมรมมีความต้องการอย่างไรบ้างในเรื่องของอุปกรณ์การจัดการแข่งขันก็ดีในเรื่องของการพัฒนาทักษะของนักกีฬาในการพัฒนาทักษะของผู้ฝึกสอนหรือผู้ตัดสินและรวมถึงการมีการจัดการแข่งขันในแต่ละ ชนิดกีฬากัน สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือหนึ่งก็คือวันนี้ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็มี บุคลากรทางด้านของนักกายภาพหรือนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อสุขภาพก็จะได้มาช่วยเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬากันต่อไปนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณ ทางชมรมกีฬาในสังกัดที่เข้าโครงการในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพด้วยดีอย่างยิ่งเลยและก็ที่ขอบคุณเป็นพิเศษก็คืองบประมาณทั้งหมดนั้นได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อนำมาสู่การที่จะขับเคลื่อนวงการการกีฬาทั้งประเทศและจังหวัดนราธิวาสของเรานำไปสู่การที่จะสร้างศักยภาพกันต่อไปก็คงเป็นการที่จะขอขอบคุณทุกๆภาคีเครือข่ายในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ